จะมีคนมาดูเยอะขนาดนี้ มีทั้งแบบพี่ๆ guest ดูดูป้ายไฟตรงนี้ดิแบบพวกเรา สิบสอง คนอยู่ตรงนั้นหมดเลย คือเอาจริง
เดี๋ยวพี่พี่พี่อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะพี่อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งมันเป็นหนึ่งในความทรงจำ core memory ของพี่มากๆ ทุกคนมองมองออกไปตรงนี้นะฮะ มองเห็นถึงความรัก เห็นถึงคนที่มา support คุณไหมคุณเห็นคุณเห็นป้ายไฟที่ทุกคนอยู่อยู่ด้วยกันไหมคุณ
ก็สวัสดีครับ ก็หวังว่าจะรับรุ่นน้องอย่างพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค ตอนนี้นะฮะทุกคนก็ได้เหมือน
เอ่อทีมครอบครัวทุกคนที่มาให้พวกเราเฮ้ยมาให้กำลังใจพวกเราทั้ง สิบสอง คนโทษโทษลิ้นเบียด แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเจ็ดแปดเก้า trainee ด้วยที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรก แล้วก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจพวกเราเดี๋ยวจะรอดูพวก you debut สู้ๆ แล้วก็สุดท้ายขาดไม่ได้ขอบคุณแฟนๆที่มาอยู่กับพวกเราในวันสำคัญวันดีๆแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เส้นทางนี้พวกเราเดินทางไปด้วยกันนานๆครับ รักมากครับ
ไม่ไม่ต้องกรี๊ดก็ได้ครับกลัวเจ็บคอวันนี้กรี๊ดมาทั้งวันแล้ว โอเค อ่า ก็วันนี้ก่อนก่อนก่อนจะเริ่ม perform แล้ววันนี้มันก็แบบตื่นเต้นแปลกๆ เหมือนที่พี่รันบอกว่าแบบ เออเหมือนกับไปเป็น stage แรก ไม่รู้แบบมันหนาวๆแปลกๆ อาจจะเป็นเพราะชุดหรือเปล่า อ่ะ ก็ เออเอาจริงก็ รู้แหละว่าแบบทุกคนแบบรอวันนี้กันมาแบบนานมากใช่ไหมครับ แล้วก็อ่าทุกคนก็แบบพิมพ์ในทวิตพิมพ์ในแท็กใน ไอ จี แบบเกี่ยวกับวันนี้แบบมากมาย อ่า ก็จะบอกว่าไม่ได้กดดันแต่อย่างใด อ่ะ เออ เอาขอบคุณดีกว่าครับผมก็คือ อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลย ทุกๆคน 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 แล้วก็ในอนาคตอาจจะเป็นคนที่อยู่บน บี ที เอส ซึ่งตอนนี้ก็น้อยมาก เอ้ย เขาไม่เห็นผมด้วยซ้ำครับผม ก็สรุปก็คือผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่ให้เหมือนกับชื่อวง Because of You I Shine ครับผม ขอบคุณครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลังเอ่อเรา BUS Showcase นะครับผมแล้วก็ขอบคุณครอบครัวทุกๆบ้านที่มาดูขอบคุณ Fanclub ทุกคนแล้วก็พี่ๆ guest วงการ T-Pop ทุกๆคนที่มาให้เวลาดูพวกเรานะครับ ก็ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทั้ง สิบสอง คนเอ้ยสิบเอ็ด คน ที่อยู่ด้วยกันมาตลอดระยะเวลา สี่ เดือนแล้วก็จะอยู่ด้วยกันต่อไป ครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งที่ร่วมเก็บความทรงจำด้วยกัน เพราะว่า ก็เป็นการเดบิวต์ครั้งแรกของพวกเราก็อยากให้จำความรู้สึกตรงนี้ไว้ว่าพวกเรามาเจอกันครั้งแรกเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปก็ถ้าคิดถึงก็นึกถึงกันนะครับ ขอบคุณครับ
줘 서 고마워요 แล้วก็ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนที่เหนื่อยให้พวกเรา แล้วก็ ขอบคุณมากมากเลย แล้วก็ สุดท้ายทุกคนที่ แฟนคลับทุกคน อยากจะพูดกับแฟนคลับทุกคนที่ถึงจะดูอยู่ในช่องไลฟ์หรือที่นี่หรือที่ไหนก็ตาม อยากบอกว่าปีนี้ได้กำลังใจมาจากแฟนคลับเยอะมาก ปีหน้าจะเป็นศิลปินที่สามารถให้กำลังใจครับ
เก่งมากเก่งมาก โอเคโอเคโอเค ครับก็ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วคร่าวๆก็เอาจริงๆอยากจะขอบคุณทุกคนเลยความจริงผมเห็นหมดเลยนะตรงต้นคริสต์มาสตรงนู้นสวัสดีครับ บี ที เอส เมื่อกี้เห็นน้องเน็กทักปะสวัสดีครับ อ้าวบ๊ายบายกับด้วยมาแล้วว่า คือทุกกำลังใจหรือทุกข้อความทุกจดหมายที่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆแฟนคลับทุกคนให้พวกเรามาคือพวกเราเรารู้กันหมดเลยแล้วก็ ผมอยากจะ ขอบคุณจริงๆที่ วันแรกเอาจริงสองปีที่แล้วผมยังไม่นึกว่าตัวเองจะมายืนอยู่ตรงนี้กับเพื่อนๆอีกสิบเอ็ดคนด้วยซ้ำแล้วก็พอมายืนตรงนี้เรารู้สึกว่า มัน มันเหมือนฝันจริงๆครับเหมือนตอนที่พูดใน อี พี สุดท้ายครับผมก็ อยากจะขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ป้า ทำได้นะครับ ครับผมสวัสดีป้าเลยครับสวัสดีครับ
อ่าฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วย
ครับผม มาเต้น TikTok ด้วยกันนะครับ ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
นี่ที่แบบ ตั้งแต่วันแรกนะครับก็ ขอบคุณมากๆที่คอย support พวกเราในทุกๆเวลาครับก็ ครับก็หวังว่า ครอบครัวใหญ่ๆนี้จะเดินร่วมทางไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ ก็ อ๋อ Happy Birthday ย้อนหลังครับแม่ ผมก็ขอบคุณครับ
ก็ ก่อนอื่นเลยฝันเป็นจริงมากๆ ผมรอวันนี้มา ปีกว่า จริงๆ แล้วผมก็อยากบอกทุกคนแบบ ให้แบบอย่าบอกให้ทุกคนภูมิใจกับผมมากๆ ด้วยว่าแบบผมทำได้แล้วนะ ทุกๆคนที่คอย เชียร์ผมอยู่ตลอดไม่ว่าจะอยู่ที่นี่ อยู่ที่นู่นหรืออยู่ที่บ้านก็ตามครับ ขอบคุณ ทางครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อผมมีอะไรมาสารภาพมาครับอลันขอโทษครับ ที่เมื่อวานไม่ได้ไปกินข้าวเที่ยงด้วย แล้วไว้จะหาไว้จะหาเวลามานะ แล้วเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านเช้ามากไม่มีเวลาแบบไปขอ
กินอยากกินทั้งสิบสองคนเลย
ที่บ้านพี่อะไร
เอาพี่ไอไปด้วย
ไปกินอย่างเดียวไม่จ่าย
ยอม ฮะ
โอเคครับ เรากลับเข้าเรื่องก่อนดีกว่าครับ
โอเค
แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่รุ่นพี่ T-Pop ของพวกเรา ได้มา ให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ ผมขอบคุณ ทุกๆคนมาก ๆ จริง ๆ เพราะว่าทุกๆคนเป็นต้นแบบ ให้กับพวกเราทั้ง สิบสอง คน และผมจะไม่ทอดทิ้ง เจ็ดแปดเก้า trainee อีกทั้ง สิบสอง คนที่เหลือ คน ไม่ทอดทิ้งเพื่อนๆของผมอีก สิบสอง คนที่เหลือนะครับ ขอบคุณมากครับ
รีบตามมา รีบตามมา
Come on follow me ครับ
ครับผมก็ BUS Because of You I Shine นอกจากเพลง debut single Because of You I Shine แล้วพวกเราก็จะมีเพลงออกมาเรื่อยๆ ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็ พวกเราจะทำให้ได้นะ คอนเสิร์ตจะทำให้ได้จริง ๆ อันนี้ตั้งใจเราจะจะพยายามที่สุดเลยครับ ก็ฝากติดตามอ่ะหนึ่ง อัลบั้ม สอง คอนเสิร์ตครับผมแค่นี้ครับสองอย่าง
มีใครอยากจะพูดอะไรส่งท้าย สำหรับวันนี้นะครับผมอยากจะขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับผมสื่อมวลชนนะครับผมรวมถึง partner และแฟนๆทุกๆคนนะครับและทุกๆคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะครับผม Because of you I Shine ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไปเต้นกันด้วยนะ
Because of you I shine like a superstar yeah you
ทุกคนที่อยู่ที่Parc Paragon วันนี้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เจอกัน
เราไม่ลงได้ไง
กันด้วยนะครับเดี๋ยวไม่สบาย
เราไม่ลง เราไม่ลงครับ ไม่ยอมลงเวทีด้วย
แบบนี้
ไม่ลงครับ ไม่เอาดื้อ